ให้เขาพนมมือให้เรียบร้อย 3 4บุรพาลสมิงพระพุทธขนางบุรพาลสมิงวธรรมสานังทุกขโลกสัพยังวิวันชัยเยสัพทุสัพโสสัพโลกสัพไคสัพเคาะตัวนอกสัพเคาะตัวในสัพเคาะกลางวันสัพเคาะกลางคืนเคาะวันเดือนปีข้อดีของงามข้อร้ายออกไปมันน้ำดับไฟเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพทุสัพโสสัพโลกสัพภัยสัพเคาะตัวนอกสัพเคาะตัวในเคาะวันเดือนปีข้อดีของงามข้อร้ายออกไปมันน้ำดับไฟเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะลาคังสัพพะลานังพวันตุเมรักขันตูสุรักขันตัว
เอ้ย
ก็ขอให้เอเดนกับแพนด้านะครับผมรักกันนานๆนะครับแล้วก็ขอเตรียมอาวุธรอบนี้ติดชัวร์ถ้าไม่ติดกูออกจากเกมตรงนี้เลย มันมีการจ้างอะไรดังนั้นนะครับติด
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดลูซิเฟอร์อีกแล้ว คือในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับทุกคน วันที่ผมจะได้ตีอาวุธ คือผมฟาร์มหนักมากเลยฮะคือตอนนี้ ของน่าจะครบแล้ว คือมีประมาณ20ชุดนะครับผมว่าจะแบ่งกับแพนด้าคนละ10ชุดแล้วก็มาดูกันว่าใครจะตีติด เดี๋ยวผมโทรบอกแพนด้าให้ไปรอเลเบลก่อนนะเดี๋ยวผมว่าจะไปเปลี่ยนชุดไปสภาพชุดนี้ <laughs> สภาพชุดนี้ไม่น่าไหวเดี๋ยวมันไม่ใช่ชุดตัวเก่งอ่ะเดี๋ยวดวงไม่มี เดี๋ยวโทรบอกเขาก่อน
ว่าไง
ฮัลโหล
ว่า
อยู่ไหนอะ
อยู่เลเบล
อ้าวอยู่เลเบลหรอ
ใช่
มาเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวผมไป
เธอจะเปลี่ยนอะไรนักหนาวะ
เดี๋ยวอันนั้นคำของผมอันนั้นคำของผม ชุดอันนี้ที่เปลี่ยนก็ไม่ใช่เลยนะเอาไปใส่คู่กับเธอ
อย่ามาพูดเยอะไป
ไอ้มีเสียงแมวด้วย
เสียงเขา
โอเครอผมเลเบลนะเดี๋ยวตีอาวุธกัน โอเคครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เอารถคันนี้ไปเลยดีกว่ามันต้องใช้รถใหญ่นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอารถใหญ่ขึ้นไปไว้ข้างบน เพราะว่า10ชุดเนี่ยมันเก็บไว้ในตัวไม่พอฮะต้องเก็บไว้ในรถด้วย ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด อือหือ เอ้ยเบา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  ทุกคน20ทีทุกคนคิดว่าติดไหม ไม่มันไม่20ทีดิมันคนละ10ทีอ่ะ เพราะว่ามันโอกาสติดมันก็น้อยนะผมเสียวคือผมฟาร์มหนักมากอ่ะคือถ้าไม่ติดไม่ติดทีผมท้อเลยนะ คือแบบ ท้อเลยอ่ะถ้าไม่ติดอ่ะ
2 hours later.
ไนกี้ สวย เอ้ยเดี๋ยวผมว่าจะโทรบอกให้ลุงมักว่าวเขามาดูด้วยนะ เดี๋ยวโทรบอกเขาก่อน ลง คือทุกคนบอกเลยนะว่าไอ แบบตีอาวุธประเทศนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆนะ ผมว่ามันยากเลยไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะผมว่ามันยากเลยเพราะมันใช้เยอะมากเลยแต่ละอย่าง กว่าจะหามาได้แต่ละอย่างบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยคือผมฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยนะ แบบตำรวจไม่มีผมก็ไปขุดแร่ขุดแร่ไปเรื่อยๆไม่มีตำรวจผมก็ขุดแร่พอมีตำรวจก็มาขายยาจกปูนจกสายไฟมันใช้เยอะมากอ่ะ นี่ไง
ก็ไปแต่งตัวถึงไหนมา
สวัสดีครับ เป็นไงหล่อไหมชุดนี้นี่ชุดตัวโปรด
ไป
ชุดตัวโปรดเลยนะตัวเนี้ย เป็นไรนั่งทำไม
เขาคิดถึงแว่นเขา
ทุกคนแพนด้าเขาขายแว่นเรืองแสงเพื่อมาซื้อเงินแดง <laughs> คือเงินไม่พอจริงๆอ่ะเลยบังคับให้เขาขาย <laughs> อะไร
แว่นของเขาอ่ะ
เดี๋ยวเขาหาซื้อมาให้ตอนนี้เอาอาวุธก่อน แล้วประกาศรับซื้อแว่นเดี๋ยวก็มีคนขายแล้ว โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน แพนด้า
ไม่
ดีกัน เดี๋ยวหาซื้อมาให้ โอเคไหม
เอาสองอันเลย
อันเดียว <laughs> มันตั้งสองอันโคตรแพงเลย 250,000
เอาหมวกเขาด้วย
โอเค เออแพนด้าเดี๋ยวผมโทรเรียกลุงมาก่อนให้มาดูด้วยนะ
โทรมาโทรมา
ใช่เดี๋ยวลุงมาก่อนเขามาดู มาเตรียมของกัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหายยังหายยัง
หายแล้ว
ชัดยังโอเคนะ
เอาละ
มามีอะไรมั่ง
อืม
เดี๋ยวมาเอาของดำให้แพนด้า เงินแดง50,000ปูน แพนด้ามีปูนเท่าไหร่
แพนด้ามีปูน86มั้ง
โอเคน่าจะพอดี
มีแท่งทองแดงที่ตัวเท่าไหร่
มี20แต่มีในคลังอีก300
แท่งทองแดงนะ
ใช่
งั้นเอาคืนมา
ไม่
เอาคืนมา
อันนี้มันทองคำไม่ใช่ทองแดง
เออว่ะเป็นของวะเนี่ย
มันจะเท่าไหร่ทองแดง
ทองแดงใช้100แล้วทองคำเท่าไหร่
ทองคำจะเท่าไหร่
ทองคำใช้70ก้อน
ทำไป20ก้อน
แล้วทองแดงมีแล้วใช่ไหมไม่ให้นะ
โอเคทองแดงมีแล้ว
แล้วก็เศษเหล็กมีไหม
เศษเหล็กไม่มีแต่เออมีเศษเหล็กแล้วแท่งเหล็กแล้ว แท่งเหล็กเท่าไหร่
เอาหนังวัวให้เขาหน่อย80อัน
ก็หนังวัวเก็บไว้ในรถนะ
เออเอามา40
ก็ ไปมาวะเสียงรถ
เดี๋ยวเธอเอากระจกไปก่อน
ไปทำให้ไม่ได้ เก็บ
เก็บหนึ่ง
กระจกเฮ้ยหนังวัว
คือของมันนั้นเต็มมาเราจะไปเก็บก่อนโอ้ยจับเลย
ไอ้ไม่เอาอะไรวะเนี่ยกระจก ใช้40ใช่ไหมเอามา20
กระจกต้องใช้50ที่เธอมีแล้ว10ไหม ใช่ไหม
ใช่หรอมี50อ๋อนี่ไงมี10โอเค เฮ้ยใครมันมาทำอะไรกันวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ลูกเขามากันแล้วเหรอ เฮ้ยฮัลโหลเบาหน่อยเบาได้เบา
คาราวานคาราวานคาราวานบ้านทุ่งคาราวานบ้านทุ่ง
เบาได้เบา
นี่ไงทุกคนนะโอ้
โอ้
เหี้ย
หมอไป
มึงใส่เต็มเลยหมอ
เบา
หมอรถพังเลยซ่อมเลย
เบาได้เบาเบาได้เบา
เป็นไงกำลัง
ไหนเอาหนังมา40เสียงดังมากเลย
กำลังใจล้นหลามก็งี้แหละแพนด้า
เฮ้ย
ลุงอยากให้ติดทุกคนไงติดสักสองคนไง ก็เลยมาเชียร์
หนูต้องตีตั้งแต่ติดทีแรก
แพนด้ามานี่มาเมานี่ก่อน ให้เงินแดงแพนด้าก่อน
เออเธอเอาสายไฟมาให้เขาด้วย แล้วก็ เงินแดงใช่
เงินแดงแล้วก็ปูนไม่ได้มีแล้ว50โอเคแล้วก็เอาสายไฟไว้ที่ตัวเงินแดงไว้ที่ตัว
สายไฟใช้50เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เธอเขาขาดเพชร10
อะไรนะ
ขาดเพชร10อัน
จริงดิ
ใช่มีไหมมีไหม
มี8อันอะ
ผมมีอยู่13อันไม่เป็นไร
จะ <sniffs> อืม แล้วบอกขาย10อันจะเอายังไงครับ
ไม่ก็จะดูว่าเหลือเท่าไหร่ไง เพชร30ทอง70สายไฟ5เงินแดง50,000กระจก50เศษเหล็ก101แท่งเหล็ก70มีอะไรอีกวะ ปูนเก็บได้แค่50เอาปูน สารละลายด้วย สารละลายสารละลายสารละลาย สารละลาย101เดี๋ยวนะต้องเอาปูนไว้ในรถ50พอไหมไม่พออ่ะ โทรบอกลุงมาถือให้ดีกว่า ลุง
สวัสดีครับอยู่กับผมย่างไก่
ลงมาถือปูนให้หน่อยดิมันรถไม่พออ่ะ
ได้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 
โอเคโอเค โอ้ยเย็ดเค รถเร็ว50
คาราวานเราพร้อมแล้ว
มาต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
วันนี้ต้องติดแล้ว เชียร์ขนาดนี้
ปูน50ถุงโอเค เดี๋ยวนะทองแดงครบโอเคทุกอย่างน่าจะครบแล้ว100 โลมันจะขับขึ้นไปได้ป่าวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันขึ้นได้ป่าวะ เออได้อยู่ <laughs> หรือว่าขึ้นไม่ได้ ลงมาทำไม
ลืมของว่ะ <laughs> ลืมทองลืมทอง
ลืมอะไรลืมอะไร อ๋อ GK <laughs> ไอสัตว์อยากเฟี้ยว พี่แม่งเฟี้ยวอ่ะ เยเคอย่างเฟี้ยว
ไงอะไอ้นม
ขอให้ติดนะครับ
อย่างเฟี้ยวเลย
ทุกคนครับภาวนาพร้อมกันนะครับผมและพูดพร้อมกันว่าขอให้เอเดนตีอาวุธติดด้วยครับโอเคนะ
<laughs>
1 2 3
ขอให้
ขอให้
เอ
เดียว
ติด
ด้วย
เฮ้ย
ขอให้
เป็นไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วใครสวดมนต์วะเนี่ยไอ้เหี้ย
พอ
ด้วย
โอเคตามนี้ครับเอเดน พวกผมก็เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้แหละแบบ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย โอเคครับขอบคุณครับ
ภาษายาน
อ๋อเดี๋ยวรอแพนด้าขึ้นมาก่อนเขาลืมของ
โอเคจัดไป มายืนตรงนี้มาใครหมดเซ็กมานี่ มายืนมุงนี่ยืนมุงนี่ยืนมุงนี่
เดี๋ยวหนูคำนวณเลิกก่อน
ให้เห็นเสื้อแก๊งเราด้วย
เอ้ยคำนวณเลิกว่ะมาแล้วมาแล้ว
มาครับทุกคนครับยืนให้ล้อมกันเอาให้ล้อมตู้เอาให้ล้อมตู้มา
นี่ ลุงอาจารย์ลิงวะเนี่ย12ราศี
เฮ้ย
ไอ้นาลิงอะ
แต่ไม่ชอบตอนกลางคืนเลยอ่ะแม่งไม่สวยเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
อ่ะตอนกลางวันนะ
มึงหลับกันหรือเปล่าวะตรงนู้นอะมาเร็วๆ
แป๊บนึงครับคอเคส
ไอ้ล้อมครับไอ้ล้อมไอ้ล้อม
พร้อมนะ
ไม่ต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละ
พร้อมยัง
เธอตีก่อน
เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แพนด้าให้ผมตีก่อนเหรอ
อืม
แล้วไอ้หัวไม้ถู
มันล้อมยังไงวะกูงงว่ะมันวงกลมยังไงวะ
เออมันวงกลมยังไงว่า
แบ่งนิดนึงแบ่งนิดนึง ไอ้ติดไอ้ติดไอ้ติด
ดูไอ้หัวไม้ถูพื้นนี่มันยืนอยู่คนเดียว
เออ
โคไว้ทุก
ก็ว่า
ใครหัวไม้ถูพื้นวะ
โอเค
จะหลุดเหรอ
โอเคพร้อมนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอเคมาแล้ว
จัดไปวัยรุ่น
ลุย
มา
ใส่ sound effect ให้มันลุ้นๆด้วย
มา
แทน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 
รอบแรกติดครับ
มา ปกติก็เกินไปตุ้ม เอ้าตัวประกอบไม่เพียงพอ
โอ้โห
โอเคนะพร้อมนะ
ลุงปลุกกำลังใจให้หน่อยดิ
ขยับไปใกล้หน่อย
ลูกผมตีแล้วลูก
เขิมหน่อย
ทาดานทาดันทันทันทาน ทาดานทาดันทันทันทานทันทันทาน
ตุ้ม เออ
เฮ้ยหัวเชพื้นมาละ
แพนด้าเร็วต่อแพนด้าต่อ
เป็นการหลอกนายกว่าเราตีแตกต่อไปติด
เกไปเกพักไป
แพนด้าต่อเร็ว มา
นะโมพุทธายะขอพระเจ้าจงสถิตอยู่กับแพนด้าด้วยเถิดสาธุโนพันเตวิสูวิสูรัตนถายะไป
มาแล้ว อ้าวส่วนประกอบไม่เพียงพอ
อ้าว
โอ้
อ้าวโอ้โห
เฮ้ยขัดอะไรอะแป๊บนึง
อย่า
มาเว
ขาดอะไร
ร้องไห้
เดิมเลยมาเวเดิมเลยผมตลกนะเนี่ยผมขำนะเนี่ย
เฮ้ยน่าขัดอะไรอะ
ขาดอะไรขาดอะไรทองเพชรเหรอ
ก็ในระหว่างรอนี้นะครับผม
อ้าวใครเขาขับรถนั่นน่ะเขาจะเอากระจก
จะเปิดไฟให้อย่าเปิดไฟให้
อ๋อจะเปิดไฟให้
ลุงขอเบอร์หน่อยลุง
0
มาเร็วแพนด้าเร็ว
2 1เอาใหม่นะ212ได้ยังเนี่ย จิน
ต่อเลยลุง212แล้วละต่อ
212
224
224แล้วก็ 236
สวย สวย
เฮ้ยดูแพนด้าดู
ลุง
มา
แพนด้า
โอ้
เออ
ยเน้น
เอาสาระดิลุงเอาสาระ
ต่อ
289855
อย่าหยุด
ป้าม แก้เคล็ดแก้เคล็ด
แพนด้าต่อแพนด้าต่อแพนด้าต่อ
อันนี้คือแก้เคล็ด อุ้ยไอ้ว้ากับกอฟฟี่กระเป๋าออกได้ไหม ไม่หล่อเท่เลยเดี๋ยวสาวก็ไม่ชอบหรอก
มันได้รอบละ4 ทีลุง
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องไปเก็บหยิบของในรถโอ้ยแตก
เอ้ยใจเย็นครับ
เฮ้ยทำไมมันยากจังวะ
สู้ๆนะครับ
ยังนี่ยังไม่จบ กีฬายังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารใช่ป่ะ
เอ้ย
ผมว่าเสื้อนี่ต้องส่งชุดได้แล้วนะ
แพนด้าต่อ
เกทับไป
เหล็กที่ดึงเหล็กที่ดึงเหล็กที่ดึง
เน้นๆเอาแบบ headshot พอกพอก เชี่ย headshot
ติ้ง
เออ
โอ้ย
เฮ้ยมันติดยากจังวะ
แอบไปตีหลังตู้ก่อน
นึกสภาพเป็นสนับมือดิ
โอ้โห
แมสคิล
เฮ้ยนี่เล่นพีวีไหว
เออ ไปได้เร็วต่อ
ดับเบิลคิว
จะไม่เหลือโอ้โหถ้าไม่ติดคือหมดกำลังใจแล้วนะ
หลังโต๊ะหลังโต๊ะสูตรหลังโต๊ะ
สูตรหลังโต๊ะก็มาว่ะ โอ้โห
โอ้ยเอาของเพิ่มมา
หลังโต๊ะก็ไม่ช่วยบอกเลย ติดยากอย่างวะ กระจกขาดเท่าไหร่20อันนี้ขาด32
ลักเกอร์แน่ๆดูทรงแล้ว
มา
มาทั้งหมดเลยวะเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวผมจะให้พร
พรอะไรพรฮับเหรอ
เออวันทับไปแหละ
อ่าดูบ่อย
<laughs>
ฮัลโหลครับแพนด้าแพนด้าครับ
แพนด้าแพนด้าเร็ว
เอเดนดูบอลทับบ่อยครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่จริง
เอเดนไม่ยอมทำการบ้านครับ
<laughs> เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะโอเคผมให้พร
อ่ะ
สาธุ พูดอะไรไม่ฟังจะพูดอีกครั้งก็แบบเดิมเธอแค่พูดว่าเธอจะไปแต่ว่าสุดท้ายก็แบบเดิมใช้ชีวิตตั้งนานไม่เคยเจอใครที่แบบเธอตอนนี้เธอกำลังจะไปไม่เคยเจอใครพูดแบบเธอผมกับพลวันวันมันก็ได้แต่แอบเติมตอนนี้เธอกำลังจะไปแต่ผมก็ได้แต่แอบเพ้อเรามันคงไม่รู้แต่เขาไม่ซ้ำแบบเดิมใช้ชีวิตกันมาตั้งนานไม่เคยเจอใครที่แบบเธอ
เออ
จบ
แพนด้าเร็ว
เธอ เธอเดี๋ยวจบอันนี้เราขอแป๊บลองตีพร้อมกันสักอันไหม
โอเคโอเคได้ได้
ใครเปิดเพลงวะ
เฮ้ยสาวใครวะน่ะ
ย้ำลุง ลุงต้องย้ำอีกรอบหนึ่ง
บินมาโคราชแล้วตามไปต่อที่เจียงรายตอนนี้
เออมาพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
อีกรอบลุงอีกรอบลุง
โอเค
เลียว stick with เลียวแต่ว่า
สาม
fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวถ้าไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา
พร้อมนะ สาม สองหนึ่ง
AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดอะไรกับใครแต่ไม่พวกเคียไม่ทายดอทเฮด
กด
ลุงอีกรอบหนึ่ง
เลียว stick with เลียวแต่ว่าเพส stick with เซอย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวถ้าไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดอะไรกับใครแต่พวกเคียไม่ทายดอทเฮด
เอ้ยเอาไม่พอพอไม่
โอ
กำลังศักดิ์สิทธิ์เลย
พอวะ
้ อ้าวแพนด้าเขาตีต่อแล้วนะ
แพนด้าหยุดหยุดจะพึ่ง
ติ้ง
เอ
โอ้
ลุง
อ
โห
ลุงไม่ติดยากจังวะลุง
ลุง
ครับครับ
เดี๋ยวขอแบบสวดแบบขลังๆเลยนะ
โอเคได้
ลุงเมื่อกี้กำลังศักดิ์สิทธิ์เลย
อ้าวตีเหรอ
อีกทีหนึ่งไป
โอ้โหยังไม่ขอพรเลย
สวดไป สวดสวด
เฮ้ยอย่าพึ่งเลยพรอ่ะ พรไม่ติดสักรอบอ่ะ
ไม่รู้อะถ้า
เห็นไหมนี่ขนาดยังไม่ให้พรนะเนี่ย ต้องพรเถอะ
แพนด้ามาพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน นับนะ
ทุกคนเชื่อลุงนะถ้าลุงไม่ให้พรเนี่ยก็ไม่ติด
เฮ้ยจริงเหรอ เอาเราดีอันนี้ก่อนเอานี้ก่อนแพนด้ามานับนะ
ตีเลยตีเลย
ฟังพรลุงสัก
สาม สองหนึ่ง กด
ลุงสวดลุง
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาบอกว่า
รอบนี้ก่อนรอบนี้ก่อน
ขอตีก่อน
อ๋อเดี๋ยวนี่
เอ้ย
โอ้ยหัวร้อนแล้ว
ทุกคนฟังลุงนะฟังลุงนะแก๊งเรานะถ้าเกิดว่าเขาตีพลาดนะหรือว่าเขาตีแตกขึ้นมาให้กดตัว X เข้าใจไหมไหนลองกดดิ X
โอ้โห
X พร้อมกัน X พร้อมกัน
เหลืออีก 3 ทีอ่ะเฮ้ยแพนด้ารีบทีเหรอ
ถ้ามาตุ้มให้รีบ X เลย
เหลืออีก3ทีเองอ่ะทุกคน
เอาไหมกัดไหมกัดไหมตายกันไหม กัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนถ้าเขาตีแตกให้กด
ไปทีเดียวแล้ว
X กดการก่อนเสียท้ามกดการ
กูย้ายประเทศแล้วนะไม่ติดอ่ะ เอ้ยสัตว์เอ้ย
กดช้าเกินทำไม
เอาใหม่เอาใหม่เป็นการรีดวง
เหลืออีก2ทีอ่ะเหลือ2ทีเองอ่ะ
ไอ้ยังหมดกัดไว้ ไม่รอพรไงเรื่องของเรื่อง
หมดแล้วอ่ะ
ลงเอาพร
อ่ะ แต่หนูต้องรอพรจากลุงก่อน
หนูไม่เหลืออะไรแล้ว
มาลงมารอบนี้ขอพรมา
อ่ะอย่าเพิ่งตีนะรอพรก่อนนะ
อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อ
โอเค
ทุกคนตั้งการด ให้เขาพนมมือให้เรียบร้อย 3 4บุรพาลสมิงพระพุทธคนังบุรพาลสมิงวธรรมสานังทุกขโลกสัพยังวิวันชัยเยสัพทุสัพโสสัพโลกสัพไคสัพเคาะตัวนอกสัพเคาะตัวในสัพเคาะกลางวันสัพเคาะกลางคืนเคาะวันเดือนปีข้อดีของงามข้อร้ายออกไปมันน้ำดับไฟเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพทุสัพโสสัพโลกสัพภัยสัพเคาะตัวนอกสัพเคาะตัวในเคาะวันเดือนปีข้อดีของงามข้อร้ายออกไปมันน้ำดับไฟเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะลาคังสัพพะลานังพวันตุเมรักขันตูสุรักขันตัว
เอ้ย
ก็ขอให้เอเดนกับแพนด้านะครับผมรักกันนานๆนะครับแล้วก็ขอเตรียมวุฒิรอบนี้ติดชัวร์ถ้าไม่ติดกูออกจากเกมตรงนี้เลย
<laughs>
มันมีการจ้างอะไรดังนั้นนะครับติด
โอ้ย10 ชุดอะ
ชุดสุดท้ายแล้วอ่ะเหลือชุดสุดท้ายแล้วอ่ะ
สู้ๆครับ
หมดกันที่ทำมาเงิน 35,000 เหมือนกัน
ลุงอาจจะติ้งติ้งก็ได้ฮะรอบสุดท้าย
เอ้ยใครไม่รู้เราจะให้ติ้งติ้งอย่างงี้นี่
เออ
แพนด้าแพนด้าแพนด้าเหลือกี่ชุด
ไม่เป็นตาของหนูอ่ะไม่เหลือแล้ว
แพนด้าเหลือกี่ชุด
เอาแพนด้าเหลือหมดแล้วเหรอ
ไม่เหลือแล้วเหรอ
ใช่
หรือว่าจะเอาพออีกอันนึง
อันนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับผมแนะนำเลย
อีกแล้วอ่ะ
<laughs>
มึงก็เทกูอย่างเดียวเลยเฮียกูก็คิดไม่ทัน
มีไหมมีไหมมีอีกไหมเหลือชุดสุดท้ายแล้ว
ดี
คือใครฟังนี่คือติดแน่นอน
ติดแน่นอนนะ
ใช่
โอเค
งั้นเอาดีๆบินมาโคราชเฮ้ยเอางี้ดีกว่า ปู่จัน
บูชา
ถึงไรยศทาสตินาได้ถึงชนชั้นล่างแค่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้แก่กระสูนไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่เด้าบางคู่รักกันไว้แค่เอาบางคนรักกันหวังอ่างเปล่าบางทีรักกันละภาวะรอสวยบางคู่รักกันละภาวะตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกะเธอหรือผู้ชายเพราะหัวขอบคุณเธอที่รักถึงไม่ได้มีอะไรถึงมีแต่ตัวกับหัวใจจะอยู่กันไปจนวันการอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ล่วงโรยเป็นธุลีให้กลับสู่ทอลำนี้ฟังล้างนี้ไปพร้อมกันฟันร่างไปพร้อมกันฟันร่างไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวันโอ้ยโยเย่เย่เย่มันเริ่มจากเราสองเรามันเริ่มจากคนสองคนมีกรรมเทพสองต้นอยู่แผงสองอยู่สองคมชะตาฟ้าลิขิตกันดูสิวันนะคนเราอยู่กับฉันในร่วมไฟและให้ชนะความจนอดทนอีกนิดนะพี่ไปติดจานผู้จานคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการที่พี่จะจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอายละจะรักไม่ยอดอย่าไปทอดที่จังหวัดตาย สาธุ โอเคจบละ ไปเลยลุย
มาแน่นอน
เล่นขนาดนี้ละต้องเอาให้คุ้ม
เออ เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะ
หอบ
ไม่ได้ต้อง X
เอาหอบอะ
แตกเป็น X เลยนะ คือแตกเสร็จนี่ลุงนึกถึงอย่างหนึ่งเลย
อะไร
It's been a long way up to my friend and you show me how about it way to see you again
<laughs>
เดี๋ยวหนีเห่านี่มันจีนไหมเหรอ
<laughs> ลุงลองเอาภาษาอังกฤษกับภาษาจีนมามิกกันไง คุณลุงคิดว่าต้นฉบับมันร้องผิดลุงเลยมาแปลผันอีกทีหนึ่งแล้วลุงก็ได้ประมาณนี้แหละ ไปต่อแถวตามลุงครับต่อเรื่องหนึ่งครับผมมาช่วยกันกอดแล้วก็ให้กำลังใจเอเดนกับแพนด้าด้วยละกันนะครับก็กดตามหลังขึ้นมานะครับผมใครที่อยู่คิวก็ตามคิวนะครับ หัวเช็ดพื้นครับผมสีชมพูครับผ้าเช็ดพื้นรบกวนกด X แล้วก็เดินต่อหลังมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
รบกวนถอดวิกด้วยนะ
โชคดีนะไอ้หนุ่มเอ้ย
เจอกันครับ
ทุกอย่างที่เองทำมาไม่ต้องผิดหวังนะ
ผมจะบินไปประเทศอื่นแล้ว
เสมอ แต่เองอย่าลืมเสมอว่า
อย่าท้อนะ
แตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจัง
มีอะไรก็ใช้เงินแก้ปัญหาแบบลุงนะครับ
เฮ้ย
จะพูดอย่างนั้นดิ
สู้ต่อไปครับผม30 กว่าทีก็ยังไม่ติด
แล้วก็ยิ้มอะไรให้เขาด้วย
สู้ๆนะครับเดี๋ยวมันก็ติดอีกสักประมาณ100 รอบอ่ะก็ติดผมยอมเล่นผมยอมเล่นพูดเลย
กูว่านะมึงแลกเหรียญดีกว่า
เฮ้ยคนนี้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เรียบร้อยแพนด้าสวกเลย
เอ้ยแพนด้าเขาไม่กอด ไอ้ก๊อฟ เลเวลได้ยังก๊อฟ
กดรับกดรับ
เลเวลได้ยัง
เย็ดเย็ดเย็ด
เยเค what's up man
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
นี่
นู่น
เจอกันเมื่อชาติต้องการครับ
ให้เกียรติบ๊อบมาเล่
โอ้โหกอดลม
หอมแก้มหอมแก้มไม่ว่าหอมแก้ม
ใช่ไหม
ทุกคน ฟาร์มหนักมากอะผมบอกเลยว่าฟาร์มโคตรหนักอะ คือผมนอนตี 5ทุกวันอะเพื่อฟาร์มแร่ฟาร์มเพชรฟาร์มอะไร แล้วดูดิไม่ติดเลยอะโอ้โห โอเคครับทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะคือ ช่วงนี้ก็คงจะเบาๆฟาร์มลงเยอะเลยแหละแล้วก็ ทำแต่คอนเทนต์อย่างเดียวนะหาคอนเทนต์ทำอย่างเดียว ก็จะไม่ฟาร์มบ้าเหมือนช่วงนี้ละ เพราะขี้เกียจแล้วทุกคนมันเหนื่อยมากอะทุกคน ไปแล้วครับทุกคนผมต่อมาแล้วบ๊ายบายครับ
เจอกัน
บายสวัสดีครับสวัสดีครับ เพจ
<laughs>